ร้านขายของเอะใจครับไรเดอร์ซื้อน้ำแข็งบ่อยๆ ก็เลยตั้งกล้องแอบถ่ายถึงได้รู้ความจริง มันเกิดอะไรขึ้น เรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยจากนางสาวขวัญนะครับ ซึ่งเป็นผู้ดูแลร้านขายของชำแห่งหนึ่ง ในพื้นที่ตำบลทับเที่ยงอำเภอเมืองจังหวัดตรังครับ บอกว่าในช่วงรอบเดือนที่ผ่านมาเนี้ยตัวเองก็พบว่ามีลูกค้ารายหนึ่ง ซึ่งเป็นไรเดอร์หนุ่มเข้ามาซื้อน้ำแข็งหลอดจากร้านไปหลายครั้งหลายหน เรียกว่าเป็นลูกค้าประจำก็ว่าได้ แต่เนื่องจากตนเกิดความสงสัยในพฤติกรรมของลูกค้ารายนี้ จึงได้ตั้งกล้องโทรศัพท์มือถือเอาไว้ใกล้กับโต๊ะเก็บเงินทำให้พบว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยเขาคือคนร้ายครับที่ขโมยเอาเงินไปแล้วหลายร้อยบาททีเดียว เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ ในภาพก็จะเห็นว่า ไรเดอร์เนี่ยเข้ามาสั่งน้ำแข็งหลอดทำให้ผู้ดูแลร้านเนี่ยต้องออกไปตักให้ อีกฝ่ายก็เลยอาศัยจังหวะดังกล่าวนั้นทำทีเดินเข้ามารอจ่ายเงินที่โต๊ะในร้าน แต่กลับมุดโต๊ะฉกเอาธนบัตร 100 บาทไป 5-6 ใบ พอผู้ดูแลร้านตักน้ำแข็งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตะโกนบอกว่าได้แล้ว ฝ่ายไรเดอร์หนุ่มก็ออกมาจ่ายเงิน ขี่รถจักรยานยนต์ Honda Wave สีแดงดำไม่ทราบทะเบียนออกไปราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ทั้งนี้หลังจากที่เกิดเหตุนี่นะครับนางสาวขวัญก็นำภาพในคลิปโทรศัพท์เนี่ยเข้าไปแจ้งความกับตำรวจที่สภ.เมืองตรังทันทีครับ อย่างไรก็ตามในวันที่ 11 กรกฎาคมที่ผ่านมาคนร้ายรายเดิมก็วกกลับมาที่ร้านอีกครั้งหนึ่งแต่คราวนี้เนี่ยสวมหมวกกันน็อกปิดหน้านะครับจังหวะนั้นนางสาวขวัญไม่ได้อยู่ในร้านจึงไม่ทันได้แจ้งตำรวจซึ่งฝ่ายคนร้ายได้พยายามที่จะหาโอกาสเข้าไปเอาเงินในโต๊ะแคชเชียร์แต่เนื่องจากมีคนนั่งอยู่นะ ทำให้ก่อเหตุไม่ได้นะครับ ที่เอะใจเพราะว่าไรเดอร์รายนี้เนี่ยมาทุกครั้งก็จะสั่งแต่น้ำแข็งไม่เคยสั่งอย่างอื่นเลยแล้วก็มาบ่อยมากเดือนเดียวเนี่ยหลายสิบรอบปกติลูกค้านี่ก็จะสั่งน้ำแข็งก็จะเดินมารอรับที่หน้าร้านแต่ไรเดอร์คนนี้เดินเข้าไปในร้านตลอดด้วยความสงสัยก็เลยตั้งกล้องเอาไว้ที่โต๊ะทำให้จับภาพตอนลงมือไว้ได้เชื่อว่าคงจะก่อเหตุมาแล้วหลายสิบครั้งวิธีการขโมยก็ยังแยบยลเพราะว่าไม่แตะต้องแบงค์พันเลยสักใบหนึ่งเอาแต่แบงค์ร้อยเท่านั้นเองคงป้องกันไม่ให้ผิดสังเกตยอมรับว่ารู้สึกเจ็บใจแล้วก็โมโหมากเพราะว่ากว่าจะได้เงินแต่ละบาทนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆวันหนึ่งลูกค้าเนี่ยไม่ได้มากมายจึงอยากจะขอให้ตำรวจนั้นเร่งจับกุมตัวคนร้ายให้เร็วที่สุดนะจะได้ไม่เป็นเยี่ยงอย่างแล้วก็ไม่ได้ไปก่อเหตุที่อื่นอีกนะครับเห็นภาพชัดเจนขนาดนี้เนี่ยผมคิดว่ายังไงก็โดนนะครับต้องโดนจับแน่ นะครับแต่ว่าข่าวก็คงไม่ทำความคืบหน้ามานะแต่เราก็ต้องดูต่อไปเพื่อจะมีความคืบหน้าว่าจับตัวได้แล้วแต่นี่กำลังอยู่ในขั้นตอนในการดำเนินการกันอยู่นะครับ